ขึ้นปีใหม่แล้วปี 2023 นี้นะครับมาชมกันนะครับว่าในอนุกรมซีรีส์ของสว่านโรตารี่ตัวเล็กเนี่ยมีตัวไหนบ้างน่าสนใจยังไง แล้วก็ฟังกันให้จบตอนท้ายคลิปนะครับมีทีเด็ดเด็ดมากๆครับรับรองว่าคุ้มสุดๆครับวันนี้มาเริ่มต้นที่สว่านโรตารี่ขนาดเล็กที่ว่าเจาะได้ด้วยมือเดียวเนี่ยมีรุ่นไหนบ้าง มาเริ่มต้นกันก่อนนะครับกับซีรีส์ของตัว 12 โวลต์จะเป็นรหัส HR140DZ กล่องแบบนี้นะครับจะมาตัวเปล่านะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีแบตเตอรี่ยังไม่มีแท่นชาร์จเลยนะครับเรามีชุดกระเป๋าขายด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นสว่านโรตารี่ในซีรีส์ที่ค่อนข้างเล็กมากเจาะได้สูงสุด 14 มิลมาดูในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่องนะครับจะมีด้ามจับแบบนี้วัดระยะความลึกตั้งความลึกในการเจาะให้แต่ละรูเท่ากันที่สำคัญจะมี grip มาให้สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อที่เราเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะแถม grip ไปตั้งแต่ประมาณปี 2022 ทั้งปีเนี่ยก็จะมี grip ตัวนี้ให้นะครับเพราะว่าเนื่องจากสว่านโรตารี่ตัวเล็กๆเนี่ยครับจุดเด่นของมันก็คือน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถพกพาไปไหนได้สะดวกกว่าสว่านโรตารี่ตัวใหญ่ความสามารถในการเจาะด้วยมือเดียวเนี่ยมันเด่นมากสำหรับสว่านโรตารี่ซีรีส์นี้นะครับตัวนี้ข้อเสียคือไม่ใช่ BL Motor ในระดับราคาประมาณ 3,000 บาทบวกลบข้อดีคือน้ำหนักเบาแล้วก็เจาะได้ดีกว่าสว่านกระแทกธรรมดามากเหมาะอย่างยิ่งในการเจาะคอนกรีตมันเกิดมาเพื่อเจาะคอนกรีตผนังคอนกรีตหรือคานโดยตรงเลยนะครับซึ่งสว่านธรรมดาเนี่ยเจาะได้ช้ามากนะครับสว่านกระแทกธรรมดาเจาะได้ค่อนข้างช้ามากแต่สว่านโรตารี่ระยะ stroke ของการกระแทกจะสูงนะครับตัว HR140 เนี่ยข้อดีคือราคาไม่แพงครับประมาณ 3,000 เศษๆบวกลบสามารถติดตามโปรโมชั่นนะครับหน้าเพจได้เลยเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับแถมดอกด้วยซึ่งราคาที่ซื้อที่เราเนี่ยจะใกล้เคียงกับ Shopee Lazada นะครับแต่ว่าของเรามีของแถมให้ใน Shopee ใน Lazada ไม่มีของแถมนะครับไม่มีชุดดอกแถมให้นะครับอย่าลืมนะครับสั่งซื้อที่เราจะมี grip ให้ลูกค้าที่ไม่มี grip ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ grip ตัวนี้ราคาจะอยู่ประมาณ 100 กว่าบาทจะเป็น grip สำหรับห้อยเข็มขัดตรงนี้มาชมรุ่นต่อไปกันครับก็ HR166 ครับตัวนี้ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อที่เรานะครับตัวนี้มี grip ให้ด้วยการจับเหมือน HR140 เลย HR166 นะครับ HR140 2 ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดกันเลยนะครับน้ำหนักเกือบจะเท่ากันเลยระยะเท่ากันเกือบทุกอย่างนะครับแต่แตกต่างกันที่ HR166 ตัวนี้เป็น BL Motor HR140 ไม่ใช่ BL Motor นะครับราคาต่างกันประมาณ 30% สำหรับลูกค้าที่เน้นประหยัดนะครับแนะนำตัวนี้เลยราคาจะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับส่วนตัวนี้ระดับราคาจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทซึ่งตัวนี้เด่นเรื่อง BL Motor ตัวนี้ HR140 เจาะได้ 14 มิล HR160 เจาะได้ 16 มิลสูงสุดไม่แนะนำให้เจาะเกิน 16 มิลข้อดีคือ BL Motor ครับนอกนั้นเหมือนกันทุกอย่างครับฟังก์ชันขนาดไซส์เหมือนกันเป๊ะๆเลยมาถึงซีรีส์ของตัว 18 โวลต์มั่งนะครับก็จะเป็น DHR 171 ตัวนี้ขนาดเท่ากับ 2 ตัวที่เรากล่าวไปแล้วนะครับแต่ว่าเบ้าตัวนี้ครับจะใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์เป็นตัวเล็กตัวเดียวนะครับที่สามารถใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ได้สำหรับลูกค้าที่มีแบตเตอรี่ 18 โวลต์อยู่แล้วก็แนะนำตัวนี้เลยครับ BL Motor มอเตอร์ไร้แปรงถ่านแนะนำนะครับให้ใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับจะทำให้น้ำหนักเบาแล้วก็คล่องตัวแต่ถามว่าเบากว่า 12 โวลต์ไหมไม่ครับมันจะหนักกว่า 12 โวลต์นิดหน่อยเนื่องจากขนาดแบตของ 18 โวลต์เนี่ยจะหนักกว่าอยู่แล้วแต่สำหรับลูกค้าที่มีแบตเตอรี่ 18 โวลต์อยู่แล้วก็แนะนำรุ่นนี้เลยราคาก็จะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเหมือนกันอย่าลืมนะครับซื้อที่เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษราคาอาจจะเทียบเท่ากับ Shopee หรือ Lazada ในแพลตฟอร์มใหญ่แต่อย่าลืมนะครับว่าเรามี grip ให้นะครับแถม grip ห้อยเข็มขัดให้แล้วก็จะมีชุดดอกแถมให้ด้วยซึ่งในแพลตฟอร์มใหญ่ Shopee หรือ Lazada ไม่มีให้นะครับชุดดอกอย่างเดียวก็ 400 บาทอยู่แล้วนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนุกรมหรือซีรีส์ของสว่านโรตารี่ขนาดเล็กด้วยราคาตัวนี้ 3,000 กว่าบาทนะครับ 4,000 กว่าบาทประมาณ 5,000 บาททั้งหมดเนี่ยครับจะต้องมีแบตเตอรี่หรือแท่นชาร์จ Makita 12 โวลต์หรือ 18 โวลต์อยู่แล้วนะครับถึงจะใช้สว่านโรตารี่พวกนี้ได้แต่ว่าถ้าลูกค้าที่ไม่มีเลยล่ะแล้วอยากได้สว่านโรตารี่คุ้มๆสักตัวหนึ่งเป็นสว่านโรตารี่ขนาดเล็กนะครับมา ปู มาดูตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทางแอดมินคิดว่าน่าจะทำให้ตลาดแตกได้เลยมาชมยี่ห้อกันนะครับ DC นะครับหรือในจีนเรียกว่าตงเฉิงตัวนี้นำเข้าโดยบริษัทผู้นำเข้ารายใหญ่นะครับซึ่งนำเข้าคียังด้วยซึ่งเป็นแบรนด์เกาหลีแต่ตัวนี้เป็นแบรนด์จีนซึ่งเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งในจีนแอดมินเขาบอกเลยว่าประมาทเขาไม่ได้จริงๆนะครับสว่านโรตารี่ตัวนี้แล้วเขามาแบบตั้งใจทำตลาดให้ดังมากๆนะครับสำหรับโมเดลแรกที่เรานำมาทำโปรโมชั่นกันนะครับทั้งชุดรวมแบตเตอรี่2ก้อน มาพร้อมแบตเตอรี่ให้มาเลยนะครับแบตเตอรี่แบบสามเหลี่ยมคุ้นๆกันไหมครับแล้วก็มาแบบนี้นะครับมาพร้อมแท่นชาร์จด้วยแล้วก็มาพร้อมหัวอะแดปเตอร์สำหรับต่อสว่านโรตารี่เพื่อจับดอกธรรมดาได้ด้วยหัวเนี่ยครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะขายกัน 400-500 บาทแล้วชุดนี้นะครับมาในราคาโปรโมชั่นจากปกติประมาณ 2,800-2,900 ตัวนี้ทางบริษัทผู้นำเข้าลองทำตลาดโดยการลด 50% เหลือ 1,500 บาทพอแอดมินเห็นราคานี้ตลาดแตกแน่นอน 1,500 บาทสำหรับสว่านโรตารี่ขนาดเล็กแบบมือเดียวแล้วก็มาพร้อมแบตเตอรี่2ก้อนด้วยนะครับมาพร้อมอะแดปเตอร์จับดอกธรรมดาสำหรับลูกค้าที่มีดอกสว่านก้านกลมอยู่แล้วก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ต่อได้เลยนะครับทางผู้นำเข้าอนุมัติราคาพิเศษเซลล์ 50% มาเพียงแค่ประมาณ200ชุดเท่านั้นนะครับ 1,500 บาทครับได้สว่านโรตารี่พร้อมแบตเตอรี่2ก้อนซึ่งใช้งานกับตัวแบตเตอรี่12โวลต์ของ DC นะครับหรือดองเชงได้อีกทุกรุ่นในซีรีส์ของ12โวลต์เหมือนกันมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ ตรงนี้นะครับตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันจะเหลืออยู่2ขีดนะครับ ถ้ามี2ก้อนแล้วเนี่ยทางแอดมินคิดว่ามันเป็นสว่านคู่บ้านสำหรับเจาะคอนกรีต ที่คุ้มที่สุดในท้องตลาดในระดับราคา 1,500 บาทละกันนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อในวันนี้นะครับในช่วงที่โปรโมชั่นออกวันแรกเนี่ยทางแอดมินแถมดอกสว่านโรตารี่เซตนี้ของ Makita มูลค่าประมาณ400 บาทให้เพิ่มอีก1ชุดนะครับเท่ากับว่าลูกค้าสามารถซื้อสว่านโรตารี่ตัวนี้ได้ในราคาประมาณ 1,100 บาทเท่านั้นนะครับไม่ต้องหาที่ไหนแล้วครับบอกเลยตลาดแตกแน่นอนนะครับในกล่องจะมีสว่านโรตารี่ให้1ตัวสว่านก้านกลมให้อีก1ตัวนะครับแล้วก็ดอกไขควงให้ด้วยซึ่งสามารถใช้กับตัวนี้ได้ดอกสว่านโรตารี่ใช้กับตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ทางแอดมินแถมตัวนี้ให้สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อภายในวันแรกวันนี้นะครับแล้วก็ถามว่าตัว DC เนี่ยรับประกันยังไงนะครับตัว DC นะครับรับประกัน1ปีนะครับโดยการให้ลูกค้าเนี่ยได้รับเครื่องไปแล้วเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็สแกน QR code ลงทะเบียนออนไลน์เพิ่มเติมนะครับซึ่งถ้าใบรับประกันหายไม่ต้องห่วงครับแค่ลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยก็จะสามารถรับประกันได้ถึง1ปีเต็มเลยนะครับเรียกได้ว่าสว่านโรตารี่ขนาดเล็ก1,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ยังมีแถมดอกสว่านโรตารี่ Makita ให้ด้วยนะครับแต่ของแถมมีจำนวนจำกัดนะครับทางแอดมินต้องแจ้งก่อนว่าถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับแต่ตัวนี้ราคาปกติทั่วๆไปลองเช็คได้จะมีชื่อรุ่นขึ้นให้นะครับราคาจะอยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆแต่วันนี้ทางผู้นำเข้าใจดีครับจัดโปรโมชั่นลด 50% เหลือ 1,500 บาทได้แบตเตอรี่2ก้อนแล้วก็ได้แท่นชาร์จมีลูกค้าถามเข้ามาว่าสว่านโรตารี่เนี่ยถ้าเทียบกับสว่านธรรมดาแตกต่างกันยังไงนะครับตัวสว่านโรตารี่พวกนี้ออกแบบมาเจาะคอนกรีตอยู่แล้วนะครับซึ่งความสามารถในการเจาะคอนกรีตนะครับหรือว่าเจาะเสาเจาะคานเนี่ยจะดีกว่าสว่านกระแทกแบบธรรมดาพอสมควรเหมือนกันนะครับเรามีวิดีโอขึ้นให้ท่านชมกันว่าขนาดตัวสว่านกระแทกในระดับ 12 โวลต์เหมือนกันเนี่ยมันเจาะคอนกรีตได้ช้ากว่าเยอะแต่ว่าตัวนี้มันเกิดมาเพื่อเจาะคอนกรีตโดยตรงนะครับ1,000 กว่าบาทไม่มีอีกแล้วครับในท้องตลาดแถมประกัน1ปีด้วยสำหรับลูกค้าที่ได้เครื่องไปแล้วก็สแกน QR code นะครับใบรับประกันหายไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าสแกน QR code ไม่เป็นนะครับไม่เป็นไรแค่ลูกค้าเก็บใบรับประกันไว้ก็สามารถประกันศูนย์1ปีเต็ม DC เนี่ยจะเป็นผู้ผลิตเครื่องมือไฟฟ้าแล้วก็เครื่องมือแบตเตอรี่เบอร์ต้นๆของทางจีนอยู่แล้วนะครับในราคาที่ระดับถูกกว่าค่ายญี่ปุ่นประมาณ 3-4 เท่าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆครับงานนี้นะครับ1,000 กว่าบาทได้ชุดแบตด้วยถ้าเป็นกรณีของ Makita หรือ DeWalt เนี่ยต้องมีประมาณ 5-6,000 บาทนะครับต่อเซตเนี่ยซึ่งจะเริ่มใช้งานได้นะครับตัวนี้จำกัดนะครับเพราะว่าทางผู้นำเข้านำมาจัดโปรโมชั่นเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้จักแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็จะเห็นเครื่องมืออื่นๆในท้องตลาดเพิ่มเติมอีกนะครับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนของท่านพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับที่นี่ครับเมืองน้ำฮาร์ดแวร์ครับเพจที่รวบรวมเครื่องมือช่างแบรนด์ดังจากทั่วโลกไว้ในราคาขายส่งครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ